สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ต้นพฤศจิกายนนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวๆขึ้นนิดนึง ก็เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนึงนะคะ เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่า ชีวิตของเราเนี่ยประสบกับความทุกข์อันมหันต์เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ มีเรื่องเล่าจากพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนนู้นนะ ก็มี มานพหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งก็ครองเรือนเนาะเป็นเศรษฐี คนหนึ่งก็ไปบวชเป็น สมัยก่อนก็ไปบวช เป็นนักบวชนะคะ ก็ผ่านเวลาผ่านไป หลายสิบปี ประมาณว่า10 กว่า 20 ปีนะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง พบหน้ากัน เผอิญว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ ลูกชายของ มานพที่เป็นครองเรือนนะคะถูกงูกัดสลบไปอยู่ที่สวนนะคะ แม่ก็คือภรรยาของมานพที่เป็นเพื่อนที่เป็นครองเรือนนะคะ ก็มาตามว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อนถูกงูลูกถูกงูกัดแล้วทำยังไงดีสลบไป เพื่อนมานพก็หันมาทางพระ เพื่อนที่เป็นนักบวชบอกว่าท่านบวชมาหลายปีคงจะมีญาณวิเศษนะสิช่วยลูกเราหน่อยเถิด
อืม
พระดาบสก็ นึกไปนึกมา ตั้งแต่เราบวชมาไม่ได้มีญาณวิเศษอะไรเลยเอางี้แล้วกัน ตั้งสัจจะอธิษฐานให้ สัจจะอธิษฐานของท่านท่านก็กล่าวว่า ตั้งแต่เราบวชมาเนี่ย มีความสุขแค่7 วันเอง หลังจากนั้นมีแต่ความทุกข์เลยอยากจะ สึกออกมาแต่ก็ เกรงคำว่าตั้งใจไปบวชแล้วก็เลยตั้งใจบวชต่อไป ด้วยสัจจะวาจาเนี่ยขอให้พิษร้ายเนี่ยจงหายไปจากเด็กหนุ่มนี้เถิด ทันใดนั้นเองนะ เด็กหนุ่มก็ฟื้นนะฟื้น ได้สติขึ้นมา แบบพูดได้ ทักทายได้แต่แขนขายังไม่มีแรง พระดาบสก็หันไปทางเพื่อนบอกว่าคราวนี้ถึงคราวท่านตั้งสัจจะวาจาบ้างละเพื่อช่วยลูก มนุษย์หนุ่มก็คิดว่าจะตั้งไงดีมนุษย์หนุ่มแล้วก็ตั้งว่า ตั้งแต่เราโตมารับสมบัติมาจากพ่อเนี่ย เราเนี่ยไม่ยินดีในการให้ทานให้กับ พระดาบสต่างๆเลยแต่เนื่องจากว่าพ่อสอนมาก็ให้ไปตั้งใจให้ไปงั้นเองให้ไปด้วยความจำใจเกรงว่าคนอื่นจะหาว่าเราไม่ให้ตามบิดาของเรา
อืม
ทันใดนั้นเองแขนของมานพหนุ่มก็ยกขึ้นมาได้
อืม
ก็เหลือส่วนขาละ
อืม
หันไปทางภรรยาบอกว่าภรรยา ท่านจงตั้งสัจจะอธิษฐานเถิดเพื่อช่วยลูกของเรานะ ภรรยาบอกว่าสัจจะอธิษฐานเนี่ยขอให้ฉันออกไปก่อนเถิด ขอให้ฉันออกไปก่อนเราจะตั้งสัจจะอธิษฐานให้สามีบอกไม่ต้องหรอก เรายินดีที่จะฟังทุกอย่าง มานพหนุ่มบอกเช่นนั้นภรรยาบอกว่าฉันจริงแน่นะว่ายินดีจะฟังทุกอย่างแน่ใจสิ บอก ภรรยาตั้งสัจจะอธิษฐานว่า งูเนี่ย เป็นที่อันตรายและเป็นที่ไม่ชอบใจของบุตรเราอย่างไร สามีของเราก็เปรียบเสมือนงู
อืม
งูสำหรับเราอย่างเช่นนั้น เราก็ด้วยสัจจะอธิษฐานเนี่ย ขอให้ลูกของเราจงพ้นจากพิษงูเถิด
อืม
ทันใดนั่นเองนะพิษงูก็หายไปมานพหนุ่มก็หายจากโลกนี้นะ
อืม
หายจากพิษงูขึ้นมาได้รอดตายมาได้ด้วยสัจจะอธิษฐานดังนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามี เหตุอะไรที่ ทุกข์คับขันนะเราอาจจะใช้สัจจะอธิษฐานแบบนี้บ้างก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะเรื่องราวก็มีประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็นั่งอยู่ในสวนนะคะมีต้นไม้เยอะแยะเลย แล้วก็มีเรื่องเล่า เป็นเรื่อง เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง มีต้นไม้ก็ต้องมีนกนะคะมีนก มีลูกนกคุ่มซึ่ง เพิ่งเจาะกระเปาะไข่ออกมาปรากฏว่ามันมีไฟไหม้ป่าค่ะจะมาถึงรังของนกคุ่มนี่แล้วพ่อแม่ก็บินหนีไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ลูกนกคุ่มตัวเนี้ย ว่าเราจะรอดได้อย่างไรคุ่มก็ตั้งสัจจะว่า ปีกเราก็มี ขาเราก็มี แต่เรา บินไปไม่ได้ ด้วยสัจจะวาจานี้ เนี่ยเป็นของจริงที่มีอยู่จริง แล้วก็คิดถึง ความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆที่ในอดีตชาติว่าท่าน เคยปฏิบัติศีลมีศีลอยู่จริงมีความบริสุทธิ์อยู่จริง มีสัจจะอยู่จริงมีความเอื้ออาทรอยู่จริง ก็ขอให้ บุญบารมีของศีล สัจจะ ความเอื้ออาทรแล้วก็ความบริสุทธิ์นี้ จงมาช่วยภัยในครั้งนี้ด้วยเถิดด้วยสัจจะที่ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง ไฟก็ไม่ลามมาถึงรังของนกคุ่ม ค่ะเรื่องมีอยู่แค่นี้นะคะ